โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับผมวันนี้นาย ZeGameTv เช่นเคยครับก็ ผมมาเล่นหมุนเฉยๆนะผมไม่เข้าเล่นนานแล้วไอคอนมาสเตอร์อะพอผมเข้ามาปุ๊บเรียบร้อยครับได้ 40M ครับผม ดูครับ ผมเพิ่งเกาะประมาณ200กว่าเองนะ แต่ตังผมไป 40M แล้วอ่ะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ นึง ซ่อมก่อนดูดิ เละเลยอ่ะ เปลี่ยนเกาะยาวๆอ่ะ บังเอิญน้ำหมุนได้ 40M อ่ะ โคตรดวงดี ตอนแรกผมกะว่าผมจะลบทิ้งกันนะ แต่มันน่าเบื่อถึงว่าผม ที่เวลาผมจะโจมตีหรือแก้แค้นแก้คืนเนี่ย มันชอบหลุดเนี่ยผมก็เลย ขี้เกียจเล่น ก็เลยว่าจะลบทิ้ง แต่มาแล้วลองเล่นดูลองอัดคลิปดู แล้วก็เผื่อจะมีคนติดตาม โอเคได้เปลี่ยนเกาะละ โอ้ย40 ล้านก็เกือบหมดกันแล้วเนี่ย ผมเพิ่งเกาะ10เอง กี่สปินวะเนี่ย30เองเหรอ อันนี้มาแล้วกัน ซื้ออะไรไม่ซื้อ เราคนดูสนับสนุน <laughs> ซื้อมือพื้นฐานไปก่อนเลย หมดเว้ย เล่นดีกว่า เอ๊ะอ๋อนี่ไง โอกาสที่เราจะได้สปินเยอะก็ ประมาณนี้ครับผมสปินกับเงินเยอะ นี่ครับผม โอเค โอ้ผมจะกดสักคูณ5แล้วกัน เอามาถึงได้ปล้นคูณ5เลยว่ะ นี่ก็ อีกเป็นอีกหนึ่งครับที่ว่า ทำให้คุณได้สปินไวแล้วก็ได้เงินไวครับ อันนี้กัน โอ้ การตัดสินใจที่ผิดพลาด 1.6 ล้านว่ะคูณ5ดูครับ กู20เลย ได้อีก50สปินอะ ธรรมดาที่ไหนล่ะครับ มันแจกเยอะนะพวกสปินเนี่ย แจกหน้าเพจด้วยอะไรด้วยเงี้ย ก็มีเพจให้ติดตามก็ ลองเข้าไปดูครับผมเขาจะ แจกทุกวันนะประมาณนะ วันละ25สปินครับผมแล้วก็แจกพวกเหรียญอะไรพวกนี้ ผมอาจจะพูดเบาไปนิดนึงว่าตอนนี้ ตี 1จะตี 2แล้วครับ อะไรวะเนี่ย ไม่รู้อะไปสร้างเมืองก่อน โอเคต้องหมุนทีละ5แล้วกัน สวยงามโจมตีเหรอ ดูสิว่า แต่พวกสุ่มให้มาอย่างงี้ผมบอกให้คำเดียวว่า คือเหมือนว่ามันมีโล่อะเดี๋ยวผมลองดูนะ เอ้าไม่มีเฉย3 ล้านดิ โอ้โหสวยงามจัดอะ ได้แค่คูณตรงนี้ น่าจะ15ป่ะวะ ได้แค่10ป่ะ พอดีเลย เฮ้ยแจ๋วเลย โอ้ถ้าได้ปล้นคูณ5นะเว้ย ไม่รู้เท่าไหร่วะ ไม่ได้วะ เฮ้ยแต่โดนปล้น ช้าจังอ่ะ ผมจิ้มไม่ไวที่สุดนะ เพราะว่าเดี๋ยวโดนปล้นนะ แล้ว700,000วะ ไอ้เหี้ยหิวข้าวบ่อยยังวะ เดี๋ยวให้ได้แดกตีนมันได้อะตอนนี้ ไม่ได้ช่วยเลยกินแต่ข้าว ขอไปในคำหยาบครับ <laughs> เฮ้ยสวย คูณ5ด้วยว่ะ สักกี่5 ล้านวะปล้นได้หมดวะ อ๋อแรกเลย สูชัยไหมเอ้ย3 ล้าน คุ้มละคุ้มละ ได้900,000เอ้ย โอ้โหคุ้มละหมามาช่วยอีก กี่แสนเนี่ยโอ้โห 1.6 ล้าน โอ้ได้1.6 ล้าน คูณ5โอ้โห เฮีย38 ล้านนะครับ เนี่ยเราได้สปินอีกเลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวหมด เฮ้ยแต่ว่าเราไม่มีโล่เลยว่ะ ไม่ได้การละ เฮ้ย เฮ้ยต้อง10 ล้าน11 ล้านว่ะ แต่ว่าเฮ้ยเราไม่มีโล่ว่ะ เราไม่มีโล่นะ ถ้าเสียงผมเบาไปหรือยังไงก็ขออภัยด้วยครับผม เปลี่ยน2เกาะในเวลาอันรวดเร็วครับ นี่ครับได้มาอีก30สปิน อาจจะมากกว่านั้นนะ เฮ้ย40เหรอ เฮ้ยผมไม่มีไหนบ้างวะเนี่ย ผมลืมวะเนี่ย อู้ได้ 10M ว่ะ จับจ้วงเลยสวยเลย น่าจะได้เปลี่ยนเกาะนี้ไวว่ะ เพราะว่าเกาะมันถูกมาก หรือเปล่าวะ น่าจะเจ็บสุดน่าจะอันล่างว่ะ คือถ้าเราไม่ได้โล่นะ โอกาสที่บ้านเราจะแตกโอกาสสูงมาก โอเค สวยงาม โอ้โหกาแล้ว มันมีแล้วนี่หว่า ผมก็ลืมไป เฮ้ย กดผิดอีก เอาเวลให้มันหน่อย สวยเลย เกือบทันอะ เกือบดีแล้ว เกือบดีอะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เพราะว่า ก็เรื่อยๆเลยอะ เนี่ยเดี๋ยวได้เงินอีกเนี่ย เดี๋ยวได้อีก80สปินอะ <laughs> อันนี้น่าจะมีเกาะ เอ้ยเดี๋ยวมีโล่ ได้อีกล้านหนึ่ง สวย สวยงามเนี่ย ได้80สปินนะผม โอ้โห มันสุดยอดแค่ไหนครับ ได้2ล้าน เอ้ย ไม่ใช่ เนี่ยครับ เล่นช่วงนี้กิจกรรมมันเยอะก็จะได้เยอะหน่อยครับ ได้1.7 ล้านเลย 3 ล้านพอดีได้สร้างอยู่ อันนี้ เอ้ย ได้อีกนะ สวย โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมเลยแค่เปลี่ยนเกาะนี้พอนะครับ น่าจะหมุนอีกยาวถ้าผมแบบ ไม่เอาแค่ก่อนแอดเนี่ยครับ โอ้โห ได้อีก คูณ5นะ ถ้าได้หมดก็ประมาณ3ล้านนะครับ นี่ครับ แสนเดียวเองว่ะ โอ้โห แสนเดียวเองว่ะ โอ้โห ตายแล้ว น่าจะได้ไม่กี่หมื่นว่ะ โอ้โห ล้านกว่าเอง น้อยจัง เวลแผลแล้วด้วย น่าได้ล้านกว่าเองว่ะ น้อย น้อยมากอะ <laughs> โหเกือบได้ปล้นเลยนะ คืออย่างตอนหนึ่งเราพอเรามีตังค์เริ่มเนี่ยปุ๊บ เราก็ขยันสร้างมาเลยครับผม พอเราขยันสร้างปุ๊บ ตังค์เราเหลือน้อยเนี่ยมันก็ ปล้นที่เราน้อยถ้าเราเก็บดองตังค์ไว้เนี่ย ก็เรียบร้อยครับเราก็เสี่ยงต่อการโดนปล้นเยอะนะ ได้โล่แล้ว ยาวอ่ะคือนะผมบอกเลย โอ้โห900,000ได้โจมตีอีก มันสุดยอดว่ะ โจมตีใครดีวะ โอ้ยมันเป็นพันเลยว่ะมันเล่น ขยะกันเกิน ขอเอาพวกน้อยๆดีกว่า ผมต้องเลื่อนหนีไหม ไปเปิดเจอ พวกนี้ผมทำไงอ่ะ เขามีแต่ผู้หญิงเลยอ่ะ โอ้ผมรู้จะโจมตีใคร โจมตีไอ้นี่ไปกัน ใครก็ไม่รู้ <laughs> นี่ครับได้2,500,000ครับ ภารกิจต่อไปถ้าเป็นสปินอีกก็ น่าจะยาวๆครับ นี่ครับ ได้ถ้าแต่ได้อีกก็ 150 สปินนะ ก็นี่มีอยู่5 ล้านก็ ไปสร้างก่อนครับ เหลือ1,400,000ไม่พอ ไม่พอก็มาหมุนต่อครับ ได้ปล้น มันน้อยว่า300,000เอง ไม่คุ้มเราดิ เนี่ย ไม่คุ้มแล้ว โอ้โหได้บอกกันได้ไม่ถึงล้าน ผมช็อกเลยว่ะ600,000 700,000นะ800,000นะโอเค นี่ครับพอเราได้ปล้นปุ๊บ เนี่ยมีโอกาสที่จะได้อีก120สปินเลย เฮ้ย นี่โล่มีแล้ว โอเค ประเทศป้อนวันนี้แจ๋วเลย ผมปล่อยเซิร์ฟไว้ก่อนนะ ดูซิว่าผมจะโดดได้ไหม รู้สึกว่าไม่ work ว่ะ มันเงียบเลยว่ะ โอเค ขออีกทีนึงจะไปสร้างฮะ น้ำหมด โอเค คลิปนี้ผมเล่นแค่เปลี่ยนเกาะนี้พอนะ น่าจะเหลือประมาณ สัก20 ล้าน น่าจะได้อยู่ ได้ปล้นจังๆสัก 2-3 ทีนะ เจ๋วเลยว่ะแต่รู้สึกไม่ work ว่ะ เพราะว่าเงียบกริบแล้วนะ ไอ้เงียบเกิน เฮ้ย ปล้นดิปล้นดิ ไอ้ได้อยู่ ไม่ได้เงินเยอะก็ยังดี รู้สึกว่าสปินเราจะหมดแล้วนะ โอเค ผมต้องไปสร้างก่อน รู้สึกว่าจะไม่ work ซะแล้ว โอ้โหเหลืออันเดียว4 ล้านว่ะ ทีละครั้งแล้วกัน ไม่ work เริ่มไม่ work อะ งามไส้ฮะ สปินหมด เฮ้ยเกือบไปแล้ว ผมลืมไปว่าผมจะมีของขวัญอยู่ โอเคได้50 สปินว่ะ เอ้ย100 สปินนี่ว่ะ โอเค เอ้า ทำไมเหลือแค่คูณ3วะ โอ้โหโกเยอะเกินไปมั้ง โอ้ยยังงามไส้เลย เอ้ย โอ้โหได้โอ้โห เฮ้ย30พอดีเลย สวย ดวงมันมาว่ะ เอ้ยได้คูณ10เลยเหรอ โอ้ลองดิ โอ้ย ทีดิ เราได้ปล้นนะมึง แต่คูณ10ไม่คุ้มว่ะ ดูดิ ผมว่าคูณ5คุ้มสุดละ ถ้าคูณ10ได้ปล้นนะ70 ล้านนะ โคตรแจ๋วอะ รู้สึกว่าเกมมันเริ่มงกอะ ตัวเกมมันเริ่มงกอะ โอ้ไม่ได้ปล้นไม่ได้โจมตีเดียว จะคืนมาแล้วเฮ้ยได้เปลี่ยนก่อนแล้วโอเค ภารกิจในคลิปนี้สำเร็จแล้วครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ผมสำหรับการสอนหาเงินสอนหาสปินอย่างง่ายที่สุดแล้วผมแล้วก็ การเล่นอันแยบยลนะ วันนี้ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยผมวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนครับบ๊ายบายครับผม